ไอพี่แม่งไล่กูไอ้ stamina กูหมดช่วยกูด้วยโอ้ ช่วยกูด้วย ผมบอกเลยเกมเนี้ยถ้าใครกรี๊ดนะแม่งโคตรอ่อนนะไอ้เหี้ยจริงๆ
สามเครื่องสามเครื่อง ก็มันตะ
เก่งหรือกลัวกลัวช้าเนี่ย
ไปพวกเราไปไปไป
ไปไปพวกเราไปไป
ก็ เหี้ยอ้าว
อ่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
พี่เค
ไอ้สัตว์เด็ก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 
เอาเลยเว้ย
อ้าว
อ้าว
ใครเป็นอ่ะ
เฮ้ย เดอะบาว
รู้เหลืองเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยหนีก่อนเลยกูไปก่อนละเฮ้ยผีมาแล้วผีมาแล้วหาวิธีหนี
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
ลงไปไหนวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วิธีการเล่นนะครับก็คือคลิกขวาแล้วกดแซนจะดูกล้องวงจรปิดได้นะครับ
อ๋อกดแซดดูวงจรปิด
แต่ละกล้องใช่ใช่ ดูว่าผีมันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย
ไอ้ลูก
เคตัวทิปผมเสียวิ่งไม่ได้
อ้าว
อ้าวเรื่องของมึงดิ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ช่วยด้วย
มึงได้เดินแล้วล่ะ
มาแล้วนี่เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
ใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ช่วยกูด้วย โอ้โหโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดิไม่เอาดิ
ตัววิ่งกูวิ่งไม่ได้
เดี๋ยวก่อนโอ้ยเหี้ยกูจะเจ็บไหมวะ เฮ้ยเหี้ยกูไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวนะโอ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อยโอ้ยอะไรเหี้ยเห็นแม่โอ้กูเห็นแล้ว
ประตูด้วยปิดประตูด้วย เฮ้ยอย่าดึงมาดิดึงมาทำไมเล่า
ไอ้พี่แม่งไล่กูไอ้ stamina กูหมดช่วยกูด้วยโอ้ ช่วยกูด้วยโอ้ใครวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
แอบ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 
แอบไอ้สัส
ใครกรีดไว้
เดี๋ยวก่อน
เฮ้
โอ้ยเหี้ยกูเห็นแล้วยันแม่อุ้ยมึงก็ตามแต่กูอยู่นั่นแหละสั่นไปทางอื่นมั้งดิ
เสียงตีนมาเสียงตีนมา
ยันแม่ไล่กันตั้ง5-6 คนไอ้เหี้ยแม่งตามกูคนเดียวเลย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเสียงเดินยังไงวะซ้ายขวา
กูไม่รู้กูเตรียมวิ่งไว้ก่อนนะตอนเนี้ย
ใครมันพูดอะไรวะพี่แม่งหลอนวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยขนลุกเลยสัส เฮ้ย
เฮ้ยไปไหน
เฮ้
เฮ้ย
ยมีประเด็นครับตัวนี้ <laughs> ผีแม่งตามขึ้นไปละ รู้แล้วรู้เรื่องครับรู้เรื่อง
อย่าทำกูอย่าทำกู ไอ้จัดขนลุก
แล้วเกมนี้คนมันจะมี skill นะครับก็คือว่าจะสามารถแยกร่างได้แล้วก็จะมี barrier ด้วย3 อัน
ไม่เชื่อหรอก
จริงๆ แต่ตอนเนี้ยใครเป็นผี
โกหก
อ๋อไอ้บาวเป็นผี
ผมกับไอ้บาว
ขึ้นลิฟต์หนีแม่งเลย
ก็พี่ทิ้งผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย อะไร
อู้หู เปิด barrier ก่อนละ ไอสัตว์ใช่ไหมโอ้โหตัวเบลอเลยแม่
ไอ้มอสจับจับจับมัน
เฮ้ยขึ้นดิ ไอ้เหี้ยลิฟต์เสียไม่ขึ้นอ่ะ
ดักดักดัก
แม่งมีดักด้วยเหี้ยแม่งมีการบอก
ดักมันดักมัน
มัน
ดักด้วย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราจะแพ้
อันสุดท้ายแล้วนี่หว่า
โอ้โหโอ้โหไม่ได้แดกไม่ได้แดกครับบอกเลยไม่ได้แดกครับเปิดบาเรียครับตอนนี้ครับไม่ได้แดกครับบอกเลย
เฮ้ย
ไอสัตว์กูกระโดดลงเลยเป็นแม่ มาเหอะให้มันมาให้แม่งมา
หนี
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ยยังไม่
ไอ้เหี้ยมึงอย่าไป ไป ไป
ตก
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไป ไอ้สัตว์
กูสะใจ
10 วิ10 วิเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยกดดิเฮ้ยเฮ้ยปิดย้ายมันเข้าเฮ้ย
ไปไปไป กูเป็นผีก็ได้วะ ไหนวะ
ผีอยู่ข้างเฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะ แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยตามแต่กูมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้แม่
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยขนลุก
พอแล้ว
เหี้ยมันตามมันโคตรน่ากลัวเลยอะ
ผีแม่งวิ่งช้ากว่าคนอีกอะไรวะ เฮ้ย
เอาละ
เอาชิบหายแล้ว
กูเป็นผี
รู้เลยรู้เรื่องอะไรเงี้ยรู้เรื่อง เดินเฉยๆก็ อ้าวชิบหายแล้ว
การเป็นผีก็กดที่ขวานะเราจะเห็นดวงวิญญาณ
รู้แล้วใช่ไหมใครเป็นผีตอนเนี้ย
เราก็ตามดวงวิญญาณไป
จานเค จะทำอะไรผมอ่ะ เกรงใจผมด้วยในรถผมอ่ะมี2กระบอกเว้ย
อะไรครับ
อะไรวะ
ข้าวหลาม
โอ้ย
โฉกูนึกว่าปืน
นึกว่าปืน
โอ้โหกะทินี่เยิ้มเลยบอกให้ แอบก่อนครับคุณผู้ชมครับ แอบในนี้ผมหวังว่าจะปลอดภัยนะครับ
ใครปลอดภัยไหน
เฮ้ยผีกำลังขึ้นบันไดผีกำลังขึ้นบันไดใครอยู่ตรงบันไดหนีไป
แอบตรงนี้ ตอนนี้
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยตัวปลอม
อีติมฮะอีติมเรียบร้อยละเสร็จละ แอบตรงนี้ครับปลอดภัยครับเชื่อผมดิ อาจารย์เคเขาตาไม่ค่อยดีแล้วครับหาไม่เจอแก่ละอายุมาก บางทีผีไม่มาก็รู้สึกเหงาเหมือนกัน
ไม่แดกกูหรอก
ตาเนี้ยผมจะชนะให้ได้จริงๆบอกเลย บอกให้รู้ไว้
หมูเปล่าหมูเปล่า
จริง
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว มานี่หนูจะไปไหนจ๊ะ
อย่ามาหากูนะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเออ
กดลิฟต์ที่พี่เค ไปพวกเราไปไปไป
ไปไปไปพวกเราไปไป
แม่งหนีไปข้างล่างแล้วเว้ย
ไม่ได้แดกผมอะบอกให้ อยู่ในนี้แม่งโคตร safe อะอีก1 นาทีครึ่งครับ จนกว่าผีจะเจอเรา
เฮ้ยผีไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยมันมีพวก
อยู่ไหนกัน
เออผีมีพวกแล้วอีติ๋มไง
ไปแล้วกู
อีติ๋มโดนละ
วิ่ง กูวิ่งละ
ใครกำลังวิ่งหนีอ่ะ
กูวิ่งละ
เสียงใครเปิดประตูอะคือ
ไอ้เหี้ยมันลงไงวะ
<laughs> แม่งกูโคตรหลอนเลยตอนนี้จริงๆบอกให้
โคตรพะวังพะวงอ่ะ พอจะเจอแล้วเมื่อไหร่
ปิดประตูไอ้สัตว์ปิดประตู
อ้าวมึงบอกงี้เขาก็รู้ดิว่ามึงอยู่ในประตูอ่ะ
เอ้า อยู่ไหนเพื่อนเดี๋ยวกูไปหาเพื่อน
กูไม่บอกไอ้เหี้ย เฮ้ยมีคนรอดอยู่3 คนว่ะเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยผีไม่แดกกูหรอกเชื่อกูดิ
โอ้นาทีเดียว
ห้องของเล่นน่ะ ห้องของเล่น
โอ้สบายสบายเนี่ยไม่มีใครเจอหรอก
กูพกของขลังจากอาจารย์คงมาไอ้สัส
คือมุมผมเนี่ยถ้าเจอคือเจอเลยอ่ะไม่เจอคือไม่เจอเลยอ่ะ พูดเลย
โอ้ <laughs> ไม่เจอหรอก
โอ้ยสัสเลย
ไปตามหา
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรคนหลอนนะยังหลอนนะ
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยยังหลอนนะกูทำใจแป๊บนึงไอ้สัสนะหัวใจกูจะวายตาย เดี๋ยวจานเคเดี๋ยวมึงเจอผมบ้าง
เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
โอ้โหคนชนะอยู่ดีอะตอนเนี้ย
ไม่แดกไม่แดกหรอก
ผีแม่งโคตรไร้ประสิทธิภาพเลยว่ะ
เอ้ย
โอ้ยถ้าจะเป็นผีกากอย่างนี้ลาออกจากการเป็นผีเถอะ <laughs> กูว่านะ
เอ้ยเมื่อกี้กูยังไม่ตายเหมือนกันเลยวะ
นี่คนรอดรอบที่สองครับผมยังไม่พูดเลย
ผีแม่งอ่อนเกินไปอ่ะ
เออใช่
เดี๋ยวผมเป็นนี่ตัวนี้ดีกว่า <coughs> เอาเว้ย
ไอคนที่บอกผีอ่อนอ่ะไม่เจอกูหรอกเป็นไงล่ะ
กูเป็นผีกูเป็นผีกูบอกให้ ไปแล้วไปไปพวกเราไปไป เอาละไอสัตว์ เดี๋ยวรู้เรื่องเลยอะ
เฮ้ยลงมาทำไมล่ะ
เฮ้ยคนกูเห็นคนแล้ว โอ้ผู้คนมากมาย
พี่เค
ฮะ
มันอยู่กับผมดิ
อะไรล่ะ
มันไปหาพี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเออเจอแล้วเจอแล้วเจอหมาป่าแล้วมาแล้วมาแล้วสัตว์มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมนุษย์หมาป่ามนุษย์หมาป่า
มนุษย์หมาป่า เดี๋ยวก่อน
ใครอยู่กับกูวะ
ไหนวะ
เกมนี้สามารถดูกล้องวงจรปิด
นั่งไว้มันนั่งไว้มัน
พี่เค
ได้ด้วย
มองไม่เห็น
พามันมาทำไม
มันแก่แล้วตาไม่ดี
มาหาเรา
ไอ้เหี้ยแม่งกูโดนด่าอีกแล้วไอ้สัส
นี่จัดเปิดไฟส่องแม่งด้วยเอ๊ะงงงงง
เอาเอาท้าทายกูท้าทายกูเดี๋ยวรู้เรื่อง
กูรอดแล้ว
ดูขาไม่ค่อยดีเว้ย
ไอ้สัสไอ้อยู่ไหนกันวะ
งงงงง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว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 
ไอ้เหี้ยมันจับไม่ได้ว่ะ
เอ้ยผีกากผีกากเนี่ย
เฮ้ยผีกากเฮ้ยผีกาก
ผีกากผีกากอย่าไปกลัวอย่าไปก้ลัว
โอ ย
ไอ้สัตว์แม่งรวมหัวกันหลอกกูไอ้เหี้ย
นี่ กูส่องไฟฉายใส่หน้าแม่งเลย
ผีกากอย่าไปกลัว
เดี๋ยวผีมันต้องหลอกคนไม่ใช่เหรอ
เอ้ย เฮ้ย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 
ไอ้ติ๊บทำไมมึงกากวะติ๊บ ไม่เห็นเหมือนคุยไว้เลย
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
เฮ้ย
มึงจะไปไหนไอ้แน่มาดิ ไอ้สัตว์มึงจะหนีกูไปไหน
เคไปไหนแล้วอ่ะ
ใครด่าผีกากไอ้สัตว์
เฮ้ยขึ้นมาดิขาข้างล่างอ่ะ
ผีกาก
ไอ้เหี้ยตกใจมาเลยสัตว์
ตีขึ้นมาตี
นี่บาเลียแล้วอ่ะ
ใครด่ากูผีกากวะ <laughs>
กูไม่น่าโดดลงมาเลย
พี่เคไปไหนวะ
ใครอะเมื่อกี้มันอยู่กูใช่ไหมมึงรอแป๊บ
พี่เคนะเป็นสปิริตไปแล้ว
เออ <laughs> ผีกากผีกาก เรียบร้อยฮะเสร็จไปหนึ่งนาย
เฮ้ยเวลาดูเวลาด้วยนะผีอ่ะไม่แดกกูหรอก
โอ้ยกระจอกไอ้เหี้ยกูต่อให้30 วิเลย
ไม่แดกกูหรอก
เดินหาไปเถอะผีอ่ะดู
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยไปไหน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  ไปไหน
เอาละเอาละมึงเอ้ยบาวมึงเสร็จกูแน่
ไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
โอ้ยมา
มึงจะไปไหน
เอาละเสร็จไปอีกหนึ่ง
เรียบร้อย
สองชีวิตสองชีวิต
นายแล้ว
โอ้ยเฮียแล้วกูเปิดลำโพงซะดัง
เฮ้ยตานี้ผีต้องชนะ
ข้างบนชั้นสอง
ผีต้องชนะ
เปิดลำโพงซะดังเลย
ตานี้ผีต้องชนะครับ
แล้วพี่เคมาไหมเนี่ย
แล้วมันอยู่ข้างบนท่ออ่ะเอ้ย
ฮะ
อยู่บนท่อ
<coughs> มึงเป็นผีก็ไปดิ เอาละครับ
เสียงใครเดินตรงไหนวะ
มันวิ่งลงไปข้างล่างวิ่งลงไปข้างล่าง
อ้าวนี่ใคร <laughs>
เรียบร้อย
แล้วไอ้กูก็วิ่งไม่ได้นะไอ้เวร
เรียบร้อยได้อีกหนึ่ง
หมดแล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เหลืออีกตัวหนึ่งวะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูจะกัดผีด้วยกัน
เฮีย
กดคลิกขวาดู
โอ้ คุณตี้ว่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบนชั้นสอง
ข้างบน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 ชั้นสอง 20 วิเฮียไม่ทันแหละ
20 วิ เฮ้ยไม่รอดหรอก
เฮ้ยเฮ้ยต้องได้ดิต้องได้
ก็คือมาล่าแต่ผมไงไม่ไปล่าตี้แม่งเลยตี้มันล่อมาสามตาแล้ว
เออ เอ๊ะ แล้วจะรู้ได้ไงวะ ว่าคนอยู่ไหนอะ
คลิกขวาตรงจุดสีแดงๆอ่ะมี
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
เอ๊ะมันบอกว่าอยู่แถวเนี้ย
โอ้โหข้างบน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหน
เรียบร้อย
โอ้โหอยู่ได้ไงวะ
วะ ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
หาไม่เจออะ
ขอโหลดนะ
โหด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 ใช้ได้
พอมันมาหาได้ผมนี่ไง
จะหลอก กูเป็นผีจะหลอกมันก่อนเลยคนแรก
คนวิ่งไม่ได้อ่ะ
ไปแล้วกูไปหา
เอาละคราวนี้ใครเป็น
เรือผมนี่
ที่ซ่อนแล้ว
ผีวะ
ใครฮะตอตีปีบ้านโยก
ไอ้คนเป็นแม่งก็เล่นไม่เป็นด้วยนะ
โอ้โหอีติ๋มอีติ๋มเป็นผี
พี่เค เรามาเป็นพวกกันไหม ผมให้สัญญาเช่า1 เดือน
เดี๋ยวแอบก่อนครับ
เช่าอะไรวะ
มาเป็นผีกับผมเปล่า
ไม่เป็นเว้ย
พี่ก็รู้นี่ว่าผมเป็นผีทำเหี้ยไม่ได้เลย
<laughs>
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ลิ้นพัง
แอบตรงไหนได้บ้างวะเนียนๆ
<laughs>
แถวนี้แม่งไม่มีความเนียนเลยเฮ้ย เอาเว้ย ไอ้แม่งเลื่อนได้วะ นี่แอบตรงไหนดีวะ ใครมีที่แอบเจ๋งๆครับบอกหน่อยดิ
กูมีแล้วที่แอบจริง
เฮ้ย เฮ้ย
ที่แอบผมอะ
เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 อะไรไล่ด่วนเลยกูรีบจอดให้กูขึ้นนกกระจอกแทศกำลังกระหายน้
ๆร้องเพลงล้อเลียนผี
โอ้ยเหี้ย โอ้ทางตันลาก่อน
อ้าวตายเหรอ
ยังเป็นขนลุกเลยอ่ะ ปรับเสียงซะสุดเลย
กูบอกเลยนะบอกให้ เนี่ย ต่อให้เวลาเนี่ยชั่วโมงครึ่งเลยหากูไม่เจอหรอกบอกให้ จริง
ขนาดจริงขนาดนั้นเลยวะ
เออกูต่อ
กูจะล่าพี่ตีฟคนเดียวคนอื่นกูไม่เอา
นี่ไง
กูต่อให้ชั่วโมงครึ่งเลยอะดิหาให้เจอดิ
ติ๊บเพื่อนกูมีอะไรเล่นแล้วเพื่อน
อะไรวะ
มึงวิ่งหาผีแล้วก็ลากไปหาเพื่อนๆเราเลย
เออเอาดิ
เออ ไอคนที่แอบ เรียบร้อย
เรียบร้อยดับไปหนึ่ง
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ1 ชั่วโมงกว่า
1 ชั่วโมงครึ่งไอ้เหี้ยนาทีครึ่งยังไม่พ้นเลย โคตรกากเลย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งมีการลั่นวาจาด้วยนะบอกว่าคนอื่นจะไม่ล่ากูคนเดียวไอ้สัตว์
ทำได้ด้วย
เรียบร้อย
เต๊บนายต้องปรับตัวแล้วแหละแต่ต้องเปลี่ยนคำพูดแล้ว
คือเล่นกี่ทีกูตายทุกรอบเลย แม่งมีแต่ปากจริงอะกูอะบอก
แต่ใครเดิน
เฮ้ยเฮ้ย
คนมีฝีมือ
สตรีนี่วิ่งว่อนเลยนะรู้สึก
คนมีฝีมือนะบอกให้เขาอะไม่พูดกันหรอกเว้ย
คนที่พูด
ไอ้สองเส้นทางนี้พี่เดินมาก่อนเอง
เฮ้ยเข้าในห้องนี้ด้วย
ใครพูดอะไรวะ
เฮ้ยมันพูดอะไรของมัน
มันพูดได้ด้วยวะ
เปิดไฟล่อพี่เลยเนี่ย
กูรู้ละ
กูเห็นใครอยู่บนท่อกูดูกล้องเนี่ย ใครวะ
พี่บอกผมมันทำไม
โดน
จะบอกทำไมล่ะ
เอ้า
วิ่งมาแล้ว
ไหนวะ
เปิดไฟสู้เว้ยเปิดไฟสู้ ไอสัตว์เอาเดี๋ยวดิให้มึงแสบตา
มาแล้วมาแล้วผีมา
เอาเดี๋ยวเอาดิให้มึงแสบตาผีอ่ะเอาดิเอาดิแสบตา
ต้องอยู่ข้างบนนี้แน่เลยวะ
ข้างบน
นี่ไงอยู่บนหัวนี่ไง
อ๋อเห็นแล้ว
แสบตาแสบตาเปล่า
เฮ้ยคุณตี้ คุณตี้ดักรอข้างล่างคุณตี้ดักรอข้างล่างเดี๋ยวผมขึ้นไป
กูหรอก
ผมขึ้นไปล่อเอง
มันใกล้กูแล้วมันใกล้กูแล้วมันใกล้กูแล้ว
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นมา
เฮ้ยล่วงดิล่วงดิล่วงดิเฮ้ย
มึงเสร็จกูไอ้เหี้ยแม่มึงจะไปไหนไอ้เบา เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งตัวปลอมไปไหนแล้ววะ
ไม่แดกกูหรอกไม่แดกกูหรอก
ไม่แดกกูหรอก ไม่แดกกูหรอกด้วยนะไม่ใช่ไม่ได้แดกกูหรอก
บอกแล้วไม่แดกกูหรอก
แดกกูหรอก
ไอ้พวกอยู่บนท่อนี่ตอนแรกมันจะเป็นผีมันจะขึ้นมาหาคนแรกเลย
แม่กูนี่โคตรสบายเลยบอกกล้องไล่ผีไปหาเนี่ย
รอบสุดท้ายแล้วเปล่าวะเนี่ยเหลือใครยังไม่ผีอ๋อตอตี้
ได้พี่เค เราทำกันอย่างนี้ใช่ไหม
ว่าไง
ได้
ผมบอกให้
ไปแล้วกู
ที่ที่อันตรายที่สุดอะคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเว้ย
ขอไปอยู่กับไฟแล้วกัน
จริงๆ
มีการใช้โปรบอกผีให้ผมอยู่ตำแหน่งไหนด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจล่วงเลย
เนี่ย
เฮ้ยให้ใครอ่ะ
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเว้ยจริงๆ
ใช่เหรอ ใครกรีดวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยปิดประตูไอ้สัส เฮ้ยทางตันทางตันทางตัน
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเว้ยจำไว้
แม่งอยู่ตรงกลางไฟสีแดงเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย มันเป็นแผนล่อหลอกล่อหลอก
เฮ้ย มีคนอยู่ตรงกล่องเยอะๆ
ไอ้เหี้ยเอากู
เฮ้ยปล่องไฟก็มีปล่องไฟก็มีปล่องไฟก็มี
มาเชื่อชัดๆกูก็แบบประมาณแบบจะหลอกว่าเออนี่ตัวปลอมนะยืนเฉยๆอะไรเงี้ย
ปล่องไฟก็มีคุณตี้ เออนั่นแหละกล่องเยอะๆมี
อาจารย์เคคุณทำกับผมได้ลงคอนะ
เฮ้ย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 
ไปไหนพี่
Stealth mode stealth mode
เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ย
เสร็จเสร็จ
เรียบร้อยแห้ง
อ้าวแห้ง
แห้ง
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 ไอ้สัตว์กูกดบาเรียไม่ได้ ไหนแห้งใครพูดแห้งอะไรฮะใครพูดแห้งอะไรสัตว์กูจะไปแดกหัวมึง
พี่กดได้แต่พี่ออกไปนอกบาเรียพี่
มึงอยู่ตรงไหน
แห้งไม่บอก
นะไม่บอกเหรอ
มันอยู่ตรงกล่องแน่มันอยู่ตรงกล่องเยอะๆอ่ะ
นะกูเจอมึงแล้วเนี่ย
แม่งมีประตูล็อก
มึงจะไปไหน
อ้าวอ้าว
ไอ้สัสไอ้สัส
เสร็จเสร็จตายตายมึงตายแน่
ดักหน้า ดักหน้า
อ้าวเรียบร้อยไม่รอดสิอย่างงี้
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ฮ่า กูได้เว้ย
ปิดประตูขังตัวเองอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยพี่ชนะว่ะ โอ้ยคุณตีแม่งโคตรโหดเลยอะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมปิดประตูขังตัวเองอ่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูวิน3แต้มว่ะตอตี้วิน 4
ผมวินสี่พี่
กูวิน1แพ้4เลยโอ้
หนึ่งแปดสี่
ย
เออ
ไหนไหนคุณบอกคนชนะคนเก่งก็จะไม่พูดเยอะไง
เออคนเก่งเขาจะไม่พูดเยอะ
โอ้แม่งเจ็บคอชิบหายเลย